ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวนักตกปลาทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะเบนซ์นะครับ อ่าทำไปเรื่อยตกปลานะครับ เดี๋ยววันนี้พาเข้าหมายนะครับ เป็น คลองลอกนะครับ แถวหนองสองห้องนะครับ ก็น้าใบนะครับ แก ขับมอไซค์ผ่านมาเห็นเมื่อกลางวันนะครับ ว่ากำลังลอกคลองเลยครับ ก็เป็นพวกจอกแหนเป็นพวกอ่าสาหร่ายหางกระรอกนะครับกำลังลอกขึ้นมานะครับ ปลาช่อนนี่ผมรับประกันเลยว่ากัดแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ผมมาเป็นช่วงเย็นนะครับ ส่วนผลงานวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับไป ตกปุ๊บกัดเฉย ตกกัดเลย ไซส์ ไซส์ป๊อกนะ เป็นร่องน้ำต่อมาจากคลองนะครับเข้ามาฝั่งนี้โดนเลย นี่ ไซส์โอเคอยู่นะไม่ได้ขี้เหร่นะครับนี่ ช่อนข้างทางบ้านแพ้วนะครับ <laughs> ช่วงเย็นนะ ก็ไซส์ก็โอเคครับกัดเป็นหนอนยางนะครับ อืมโอเคอ่ะไป เดี๋ยวปลดปลากันครับเดี๋ยวตีต่อครับวันนี้ผมเอาชุดนี้มานะช่วงเย็นเป็นวีกกับสเตลล่ามานะครับ สาย พี อี หนึ่งอ่ะไปเดี๋ยวปลดปลาก่อนครับไปเดี๋ยวตีต่อ ไซส์โอเคอยู่นี่ กิ๊กเรียบร้อย เอาหลุดอีก ผมใช้เป็นหนอน หนอนใบสปินนะครับ จริงๆใช้กบยางทีเดียวก็จบนั่นแหละแต่นี่ผม หาทำเฉยๆนะอ่ะไปตีต่อครับไป ไม่โดนเบ็ด โอ้พันกันเลย น่าจะกระส่งนะตัวนี้นะ ไม่โดนเบ็ดครับ โอ้ยเนาะ เป็นอะไรกับสายชอบมาพันหัวไกวะ แล้วปลากัดด้วยนะเมื่อกี้นะ วัดปุ๊บพันหัวไกโอ้ยอยากได้สายใหม่แล้วไงวะ กูละเหนื่อยเวลาตียิ่งมีน้อยๆอยู่ เอ้ยมันมีกัดนะเนี่ย แต่มันเป็นปลาช่อนน้อยเนี่ย กัดนะเนี่ยแต่มันเป็นปลาช่อนเล็กเนี่ย น่าจะโดนละนั่นไง ใบโดนจริงด้วย อุ้ยปลาเยอะนะเนี่ยของนี้เนี่ย ไงจาน เฮ้ย ใสดีเลยนี่ ของจันใบนี่ เออ โอเคเว้ยโอเคโอเค เอ้ย กัดแล้วทำไมไม่โดนวะ อุ้ยกัดติดติดกันเลยหลายตัวเลยนะเนี่ย อุ้ย สามสี่ตัวติดแล้วเนี่ย ทำไมไม่โดนเบ็ดเลยวะหรือมันกัดแต่ใบสปินวะ นี่ กัดหลายตัวติดติดกันเลยนะที่ผมตีอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมก็ส่งนะไม่ใช่ไม่ส่ง โอ้โหใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ เห็นไหมโอ้โห โอ้ย โอ้ยใหญ่ใบใหญ่ ใสตรึงนี่ นี่ ดูไซส์ครับโอ้โห ไซส์สี่ขีดเลยนี่ เต็มเบ้าเลย แล้วตัวดำด้วยนะนี่นะครับเหยื่อเต็มปากเลยครับนี่ สุดยอดเลยเนี่ยคันเฟนวีกนะครับสามขีดเจ็ดมานะครับโอ เค เก็บปลาก่อนครับไปเดี๋ยวตีต่อครับไซส์ดีด้วยนะ โอ้ ดูดิ ปึ๊ก หืมเต็มปากนี่เบ็ดหนึ่งโอ โอ้เหยื่อกูล่วงไปนู่นแล้ว เออ อ่ะ จานใบเก็บไป เก็บไป เอ้ย เออจานใบนะจานใบนะ พูดไม่พูดไม่รู้เรื่องนะมันเป็นใบนะแต่ตกปลาเก่งจานใบเฮ้ยนี่นี่กระโดดนี่ตัว เก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวข้างนี้ก็ถือเบ็ดข้างนี้ก็ถือกล้อง อ่ะคนถังขยะละหาถุงก่อน นี่นี่ถุง ถุงอยู่หน้ารถกู เดี๋ยวแป๊บนึง ไปเอาถุงไปเอาถุงที่รถผมก่อน ปลาเยอะตีเก็บเก็บละเอียดหน่อยนะผมว่า น่าจะได้ หลายตัวถ้าตีเก็บละเอียดนะ ตึง แหมหน้าหมีนะมุมนั้นนะ กำลังลอกสาหร่ายด้วยนะ กัดโดนป่าวะ โดนอีกตัวแล้วนี่ โอ้โห ไซส์ดีด้วย กัดแล้วไม่ค่อยวิ่งกัดแล้วนิ่งนะตรงนี้เนี่ย นี่ มุดป่าผักเนี่ยมา นี่ ไซส์ดีด้วยนะ นี่ครับ ไซส์ดีด้วยจานใบเดินมาดูแล้ว <laughs> นี่ โอ้ไซส์ปลาเกลือแบบไซส์สองขีดนะ กำลังตกสนุกนะกับคันที่แบบว่าไม่ต้องใช้คันแข็งมากครับ โอเคเลยไซส์นี้ นี่กัดเป็นหนอนยางนะครับผม พ่วงใบสปินนะ จริงๆใช้กบยางทีเดียวก็ได้นั่นแหละแต่ ผมนะหาทำเฉยๆนะ อ่ะนี่ ไซส์ ไซส์โอเคอยู่ นี่มาแป๊บเดียว สับหัวแม่งสักทีนี้เรียกจาน จานสับหัวแม่งสักทีนี้แม่งดิ้นจัง <laughs> อ่ะ เป็นไงเป็นไง อ่าเขาจะบอกว่าวันนี้เขาพาเข้าหมาย อ่าเป็นไงเขาบอกวันนี้เขาพาเขาหมายเขานะ อ่ะไปเราตีต่อครับไป แต่หมายมันก็น่ามีจริงแหละ มันเป็น ลานน้ำตื้นๆนะครับ ทรงอย่างนี้มันเป็นเป็นมันซ่อนอยู่ ตามแนวสาหร่ายครับ หมายแบบนี้นะ อ่ะติดอะไรมาอีกอ่ะ ปลาตื่นหมด ผมก็โอเคนะ กับหมายแบบนี้ หมายแหนสลับน้ำโล่งแบบนี้ครับ ตีดูก็น่าลุ้นนะไม่ได้ขี้เหร่อะไร มาไว้แบบแก้เบื่อได้อยู่ สำหรับแนวตีปลาช่อนนะครับ รำคาญตรงที่ว่ามันเกี่ยวสาหร่ายนี่แหละครับเวลาเราใส่ใบสปินนะครับ ติดนั่นติดนี่ให้ปลาตื่น ต้องแบบจังหวะดีๆใช้เหยื่อแบบนี้ ตึก นี่โดนอีกตัวแล้วนี่ย้ำหน่อย อือไซส์แหวนเยอะมากไซส์นี้ ตกสนุกนะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหลูดน้ำกำลังยกมันเสาไฟครับมันต้องยกข้ามอย่างนี้ไง เรียบร้อยหลุดไป เฮ้ยกู แม่งเอ้ย จังหวะนรกจริงๆช่างมันไปย้ายใหม่ดีกว่าครับไป อืม โอ้ยนี่ก็ป๊อกหลุดอีก โอ้ยอะไรวะ ปลาที่นี่แม่งกัดแต่ปลายปลายปากเว้ย ไม่ค่อยอมเหยื่อนะปลาที่นี่นะ น่าเสียดายครับ เฮ้ยจานแม่งโดนว่ะ ไซส์ดีด้วยนะโอ้โห เออเออ นี่ครับจานใบโดนอีกแล้ว ไซส์ดีด้วยโอเคโอเค ไปเก็บปลาครับไป อืมมีตัว อยู่ตรงนั้นครับเห็นตัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีใส่ก่อน ตีดักหน้าเลยนี่ตีดักหน้าเลยครับ โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยตามมาดูแต่ไม่กัดนะ เห็นผมก่อน ไม้ดิอีกไม้ดิ โอ้ยไปเลย ไซส์ดีด้วยนะตัวนี้นะ ตรงนี้ก็สวย ลองดู เป็นแหนบางๆนะครับปนกับจอกนะครับ กัดลูกปลาอยู่ตรงนั้น ไซส์ดีด้วย กัดดังด้วยนะ นี่แน่ส่งเหยื่อเข้าไปน่าจะกัด กัดไหม ลองดูครับ นี่กัดเลยกัดจริงๆด้วย นะ กัดลูกปลาตรงนั้นไม้เดียวเลย เสียงกัดอย่างนี้ตีเข้าไปยังไงก็กัดครับ เชื่อถือได้นะครับ ไซส์แว้นนะครับ ไซส์โอเคอยู่ปลาช่อนนะครับช่วงเย็นมีเวลาว่างชั่วโมงนิดๆนะครับ อ่ะนู่นตะไบตกอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับไปเดี๋ยวตีต่อครับ ไซส์โหปลาเกลือทั้งนั้นหมายนี้ ไซส์นี้ก็ตกสนุกครับเนี่ย ต้องอะไรเยอะดิ คลิก มันติดแน่นอีก ไซส์โอเคอยู่ไปเดี๋ยวตีต่อครับไป เล็กเยอะ อืม อือหือ ปลาน่าจะหลบอยู่ใกล้ๆกับพวก อย่างเงี้ย จอกแหนโล่งๆคงจะไม่มีแค่ทีเดียวครับ ต้องหาจุดที่เป็นแหนบางๆแล้วตีใส่ครับ โล่งๆแบบนี้จะยาก น่าจะอยู่แบบนี้มากกว่า อือหือ ลึกเกิน อ่ะครับ ก็สรุปผลเย็นนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าได้หลายตัวอยู่นะครับ นี่ผมมาช่วงเย็นกับน้าใบแค่สองคนเองนะ แป๊บเดียวจริงๆนะครับ ก็ได้ไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ พอดีคลองมันลอกจอกแหน่นะครับ ขึ้นมานะครับ ปลาช่อนมันก็ตื่นนะครับ ก็ถือว่ากัดดีนะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับ เดี๋ยวลากลับบ้านกันก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับไป